สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ GJ ค่ะนะคะสำหรับ GJ แท่งวันของวันนี้วันที่ 15 มิถุนายน พศ 2564 ค่ะนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันอังคาร คู่ GJ วันนี้ต้องบอกว่า GJ มีปริมาณแรง buy ค่ะนะคะลงไปเจอ area แนวรับนะคะแล้ววันนี้จบเป็นลักษณะของแท่งเขียวนะคะลักษณะของกราฟแบบนี้เรียกว่ามีแรง buy ค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ H4 กันนะคะว่า GJ ไปเจออะไรมาโอเค GJ ใน H4 นั้นฐานก็ยกขึ้นนะคะ ฐานก็ยกขึ้นและกราฟก็มีโอกาสดันราคาขึ้นด้วยวันนี้นะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาจุด buy GJ กันค่ะนะคะเช้านี้ก็เขียวขึ้นมาเลยนะ โอเคแต่ว่าถ้าตลาดเช้าบางทีก็ยังไปไม่ได้นะคะยังขึ้นต่อไม่ได้ดังนั้นก็แพมจะรอที่กราฟ area แนวรับโซนนี้สมมติว่า GJ ขึ้นไม่ได้นะคะแล้วก็ประมาณบ่ายลงมาอเมริกาลงมานะคะ อเมริกาแปลว่าอะไรตลาดช่วงตลาด อเมริกาก็คือตอนเย็นบ้านเรานะคะประมาณ1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะนี่คือแผนแนวรับ GJ ค่ะสมมติว่ากราฟ GJ ไม่ขึ้นไปแล้วนะคะเราก็วันนี้เรารอ buy โอเคไหม GJ เนี่ยวันนี้ให้มอง buy แต่ต้องรอกราฟลงมาที่ area แนวรับนะคะเพราะสังเกตว่าฐาน H1 ก็ยกขึ้นโอเคเนาะฐาน H1 ก็ยกขึ้นแสดงว่าถ้าเขาลงมาที่ area แนวรับเขาจะมีโอกาสดันราคาขึ้นไปอีกครั้งแต่ว่าถ้าเราจะ buy ให้รอ buy ที่แนวรับอย่าไป buy ที่ต้านนะคะดังนั้นนะคะนี่คือวินัยของการเทรดนะคะดังนั้นเวลาเรามองว่าเราจะ buy ให้รอ buy ที่แนวรับสมมติว่ากราฟมันขึ้นไปเลยเหรอโค้ชก็แค่มันขึ้นไปเลยก็แค่วันนั้นเราอาจจะไม่ได้เทรดคู่นั้นนะคะก็คือเราก็ไม่เลือกคู่นั้นเราก็เลือกคู่ใหม่นะคะคู่ที่สามารถทำให้เรามีกำไรหรือว่ารอกราฟมาที่ area แนวรับนะคะนี่คือแผนการเทรด GJ สำหรับวันนี้ค่ะสำหรับคู่ GJ นี่มองไม่ยากวันนี้คือมองขึ้นแต่ต้องรอลงมาที่ area แนวรับนะคะแล้วก็วางแผนการเทรดดีๆนะคะรออ่านแท่งเทียนประกอบรอตลาดด้วยจะทำให้ท่านเข้าใจและมีกำไรมากกว่าค่ะนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใส